รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่สวยงาม เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันของเรา เธอบอกว่าวันนี้ไม่เคยมีเหงา เธอบอกว่าวันนี้มีเราสองคน
อาจเป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา ไหนว่าเธอ หลอกกันไหน ว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอ เป็น เหมือนเก่า ไหน ว่าเธอ หลอกกันไหน ว่าเธอจะมีฉันไหน ว่าเธอ เป็นเหมือนเก่า ตลอดไป เหมือนเก่า ตลอดไป เหมือนก่อน เพราะฉันมีเพียง
มีเพียงหยดน้ำตา ที่มันยังไหลออกมา เหตุมันคงเป็นเพราะเธอทำให้ฉันเจ็บ มีเพียงหยดน้ำตา ที่มันไม่มีแม้ค่า แต่เจ็บข้างในมันลึกจนปานจะขาดใจ
ถ้าวันไหนเราจะซื้อจักรยาน เราชวนนัดไปเลือกเป็นเพื่อนได้ไหมอะ
นี่เดี๋ยวนี้ ตูนคบไอ้กระจอกแบบนี้เหรอ
เครื่องเพชรหาย
แกเอาไปใช่ไหมทำไมเอาไปแล้วทำไม มีหลักฐานเหรอ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ไม่ต้องห่วงค่ะ หนูแอบติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ เดี๋ยวก็รู้กันค่ะ
โอ๊ย เออแล้วอยู่ดีๆผ้ามันหายไปไหนล่ะคะ
อืม ฉันชอบสิ่งที่เธอทำวันนี้มากเลยอะต่อไปเนี่ย เราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า L'Oreal Elseve six Oil Nourish บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบแสบเข้าเส้น บอกต่อขนตาปลอมที่ใช่ ใครใช้แล้วต้องบอกต่อ
โอ๊ย ทำไมกลับดึกจัง
เพิ่งเลิกงานดิ มีอะไร
ให้ทายวันเนี้ยหนูไปเรียน หนูเจออะไรมา
ผู้ชาย
เฮ้ย รู้ใจอ่ะ เขาน่ารักมากเลยนะ
นี่ ให้ไปเรียนอ่ะ ไม่ได้ให้ไปแลด
แต่เขาน่ารักมากจริงๆนะ
เป็นเด็กนี่ก็ดีเนาะไม่ต้องคิดอะไรเลย
เครียดเรื่องงานเหรอ
หลายเรื่องอ่ะ
งั้นมาฟังเรื่องผู้ชายของหนู รีแลกซ์สุดๆ โอ๊ยไปไหนเดี๋ยวก่อน ฟังเรื่องผู้ชายก่อน
เหนื่อยจะไปนั่งพักแล้ว
อย่าเพิ่งฟังเรื่องผู้ชายก่อน เขาน่ารักนะ พี่เขาน่ารักมากเลยนะ
อ่าว่ามาเล่ามา
นี่นั่งนั่งนั่งนี่วันเนี้ยเจอมาพี่เขาน่ารักมากๆเลย ผู้หญิงในรุมจีบเยอะมาก แล้วรู้ไหมเขาก็ชอบหนูด้วยนะ
รู้ได้ไงว่าเขาชอบแกฮะ
เอาก็เราสองคนพี่สาวน้องสาวสุดสวยไง ใครก็ต้องชอบถูกปะ
ก็รู้กันนะว่าลูกค้าคนนี้สำคัญแค่ไหน ถึงเราจะไม่ได้ทำเครื่องเพชรเขาหาย แต่การที่จัดงานและเครื่องเพชรชิ้นที่สำคัญที่สุดไม่ได้ถูกนำออกแสดง ก็ถือว่าเป็นความผิดที่ใหญ่จนแทบจะให้อภัยกันไม่ได้ เข้าใจใช่ไหม ว่ามันผิดด้วยกันทั้งหมด ตอนนี้ข่าวงานเมื่อวานถูกกระจายออกเต็มไปหมด สิ่งที่เราจะเสีย ไม่ใช่แค่ลูกค้าเจ้าของงาน แต่เป็นลูกค้าขาจรอีกหลายรายที่หมดความเชื่อมั่นเพราะข่าวแค่ข่าวเดียวจะไม่ให้พี่ลงโทษอะไรเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ พี่จะคาดโทษพวกเราไว้ก่อน เพราะเห็นว่านี่เป็นความผิดครั้งแรก
ขอบคุณนะ
แต่ถ้าผิดอีก อาจจะต้องมีการพักงาน หรือว่าให้ออก แต่ตอนนี้ พี่ยังเชื่อในฝีมือของพวกเราอยู่ โอเค เดี๋ยวเบนกับออนออกไปทำงานก่อน ส่วนการ์ตูนอยู่คุยกับพี่
ขอบคุณครับ
ก็ต้องเป็นคนรันคิวงานเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่
จะชดใช้บริษัทยังไง กับความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ให้หนูชดใช้คนเดียวทั้งหมดเลยเหรอคะ
เพราะการ์ตูนเป็นคนที่ดูแลงานทั้งหมดเมื่อวาน คนที่ต้องรับผิดชอบ ก็คือหัวหน้างาน เพราะวงจรปิดที่คุณติดตั้งไว้เมื่อวานเนี่ยระบบมันไม่สมบูรณ์ นี่เรียกว่าสะเพร่ามากกับงานใหญ่แบบนี้นะ จะใช้บริษัทยังไง เสียรายได้ไปหลายล้านแบบนี้
ให้หนูลาออกก็ได้ค่ะ หนูคงทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
มีสิ ถ้าอยากจะทำ จริงๆมันก็ไม่ยากเลยนะ พี่มีข้อเสนอ พี่ทำ เพราะพี่เอ็นดูการ์ตูนมากนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เอ ให้หนูลาออกเลยก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร ไม่สนใจก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าพี่จะทำอะไร ก็อย่าหาว่าพี่ใจร้ายนะ
หนูขอโทษจริงๆนะคะที่รับข้อเสนอของพี่เอไว้ไม่ได้
ตามใจ
การ์ตูนเป็นไง เป็นไงฮะ
ตูน นั่นน่ะสิเป็นไงบ้างอะ
เออ
ไม่มีอะไรหรอก แค่คุยงานเฉยๆอะ
คุยงานเฉยๆหรือไล่ออกกันแน่เอาดีๆนี่ ร้านลาบข้างบ้านฉันนะเขารับเด็กนั่งดริงอยู่นะ สนปะ
นี่ ถ้าพูดอะไรดีๆไม่เป็น ไม่ต้องพูดก็ได้นะหุบปากไปเหอะ
อีการ์ตูน แกอย่าคิดว่าแกเป็นชะนีแล้วพี่เอเขาจะรักจะหลงแกคนเดียวนะคอยดูแล้วกันฉันจะทำให้แกเห็นเองว่าฉันนี่แหละคือคนโปรด
ใคร ใครอยากเห็น ฮะบอกกูหน่อยสิใครอยากเห็น
อีเบน
ทุกคนมีหน้าที่ต้องทำไม่มีใครอยากจะมาเห็นเรื่องไร้สาระของมึงหรอก
กูคุยกับอีการ์ตูนอยู่มึงยุ่งอะไร
กูอยากคุยด้วยทำไมอ่ะกูอยากคุยด้วย
กูไม่คุย
ก็แล้วแต่มึง
ก็คุยเป็นคนเดียวแล้วกัน
ก็แล้วแต่มึงไง พี่ปอ พี่ออนดูมันสิ แกก็หยุดมันเถอะ มันโวยวายมันเริ่มก่อน
ตูน ไปดูสิ
มีอะไรหรือเปล่า พี่เอเขาว่าไงบ้าง
ก็คงไม่ป้อนงานสักพักอะ ดีไม่ดีอาจจะถูกไล่ออกเร็วๆนี้แหละ
อย่าพูดแบบนั้นสิพี่เอเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ เขาคงไม่ตัดสินใจแบบนั้นหรอกมันก็เป็นเหตุสุดวิสัยไม่ใช่หรอ
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นอะ
ตูน ผมอยู่ข้างๆคุณนะ
อุ๊ย จับมือกลางออฟฟิศเลยอะ ขอโทษนะที่มาขัดจังหวะ
สะใจกันแล้วใช่ไหม
หมายถึงอะไรเหรอ
ขอโทษแทนตูนด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก การ์ตูนเป็นคนใจร้อนแบบนี้แหละ เราเป็นเพื่อนรักเขาเรารู้ดี
แกฉันกลับก่อนนะปวดหัว
อ้าวเฮ้ย เดี๋ยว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  เป็นไรป้าปะเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวก็ดีขึ้น
เออ อ่ะงั้นกลับดีๆนะ
กลับดีๆนะการ์ตูนเดี๋ยวพี่แจ้งเรื่องราวไว้ให้
ขอบคุณค่ะ
เออ
โอเคนะ
กลับดีๆกลับดีๆ
นัด พอดีพี่ปอเขาไลน์มาให้ปริ้นงบเวทีสักสามสี่อันอะ ทั้งสเกลเล็กแล้วก็สเกลใหญ่เลยด้วยเพราะจะเช็คงานด่วนอะ รีบไปไหนปะเนี่ย เราเพิ่งมาทำงานใหม่เลยไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงอะ
เดี๋ยวทำให้
ฝากหน่อยนะ
ไม่คิดเลยนะ ว่าการกำจัดแกมันจะง่ายขนาดเนี้ย ฉันเพิ่งเข้ามาทำงาน ทำนิดๆหน่อยๆแกก็จะโดนไล่ออกแล้ว กระจอกจัง ฉันเตรียมเรื่องสนุกๆไว้รอแกเยอะเลยนะ แกอย่าเพิ่งรีบตายแล้วกัน อีโรคจิต
ตูน
แมน มาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เรามาการ์ตูน
แมน มาแล้วเหรอ รอตั้งนานอ่ะ ดอกไม้อ่ะ คราวหลังก็ไม่ต้องเอามาให้ก็ได้นะ เปลืองตังค์เปล่าๆ
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารซาร่า L'Oreal Elseve six Oil Nourish บะหมี่ชงกึ่งสำเร็จรูปควิกแสบ แสบเข้าเส้น บอกต่อขนตาปลอมที่ใช่ ใครใช้แล้วต้องบอกต่อ
หนูชื่อกระต่ายค่ะ
วันนี้นะเดี๋ยวเรามีเกมมาให้เล่นกันแต่เราส่งให้คนต่อไปด้วยปากนะห้ามใช้มือ
อยากให้ลมหายใจ สุดท้าย ได้หมดไป ในตอนนี้ มันเจ็บจนเกินรับไว้ หัวใจ จงหลับไหล ไปเสียที มันผิดที่ฉันเอง ที่เฝ้ารัก จนทำให้เธอนั้นมองข้ามไป มันผิดที่ฉันเอง ที่ง่ายนัก ของตายก็มีความหมายแค่นั้น มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป มันผิดที่ฉันยอมให้เธอ เก็บไว้ มันผิดที่ฉันมองเห็นเธอ ด้วยหัวใจ ผิดตรงที่ไว้ใจ ฉันมองตัวเธอ ผิดไป